สวัสดีครับวันนี้พบกับสยามยนต์แทรกเตอร์สระบุรีนะครับผมหลายท่านนะครับชาวเกษตรกรหลายท่านที่อาจจะยังไม่ทราบว่าสยามยนต์แทรกเตอร์สระบุรีนั้นอยู่ที่ไหนนะครับก็ปัจจุบันนะครับตั้งอยู่ที่ ตำบลหนองยาวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับผมอยู่ติดถนนใหญ่เลยถนนพหลโยธินนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับแทรกเตอร์หรือว่า อุปกรณ์ของคูโบต้านะครับมากมายก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสอบถามได้นะครับมีเจ้าหน้าที่ให้บริการครับผม ครับแล้วก็วันนี้ เราจะพามาพบกับเจ้าตัว แอล สามสิบสอง ครับเป็นซีรีส์ L รุ่น เล็กของรุ่น L ก็ว่าได้เลยครับ แต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยการใช้งานพูดได้ว่าหลากหลาย ครับสำหรับการใช้งานหลากหลายของ L สามสองหนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้นะครับก็ มีทั้งงานไร่งานฟาร์ม หรืองานงานสวนเล็กๆน้อยๆอะไรก็สามารถทำได้ครับไม่ว่าจะปลูกผัก ต่างๆครับผม ก็เจ้าตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษนะครับสำหรับการเข้าร่องบำรุงรักษาไร่ข้าวโพดนะครับ โดยเฉพาะเจาะจงเลยคือการเข้าร่องเนี่ย จะมีขนาดล้อนะครับแต่ละรุ่นที่ไม่เท่ากันของแต่ของรถแต่ละคันนะครับและสำหรับความกว้างของขนาดล้อเจ้าตัว แอล สามสิบสอง นะครับก็ จะมีที่โดดเด่นคืออยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เมตรนะครับทำให้สามารถเข้าไร่ข้าวโพดเข้าร่องเข้าร่องข้าวโพดนะครับได้อย่างง่ายสะดวกสบายไม่ติดขัดนะครับซึ่งจะไม่ทำให้เหยียบรากข้าวโพดและไม่ทำให้ผลผลิตของเราเสียหายนะครับ อีกทั้งนะครับยังใช้งานในสวนนะครับสวนผลไม้ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงน้อยนานะครับหรือมะพร้าวทุเรียนต่างๆนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับเพราะเจ้าตัว แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้นะครับสามารถใส่กล่องตัดหญ้า เอส เอ็กซ์ หนึ่งสามห้า ได้นะครับผม ก็จะทำให้การทำงานของลูกค้านะครับสามารถใช้งานได้โดยมีประสิทธิภาพนะครับราบรื่นในการตัดหญ้าต่างๆในสวนของเรานะครับผม รวมถึงการฉีดพ่นยาบำรุงรักษานะครับผมเจ้า แอล สามสิบสอง ตัวนี้ก็ยังสามารถติดตั้งกับอุปกรณ์ บี เอส สามห้าศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องพ่นยาขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับผม โดยมีขนาดความกว้างของปีกนะครับประมาณ เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นของเครื่องยนต์ตัว สามสิบสอง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection อ่าบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจะเป็นเครื่องยนต์กี่สูบเจ้าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูในระบบเกียร์ของ เจ้า แอล สามสิบสอง ตัวนี้นะครับจะมีรูปแบบอ่าแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแล้วก็เป็นระบบเกียร์ synchro shuttle นั่นเองนะครับผม และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะมีเจ้าตัว พี ที โอ ตัวนี้นะครับซึ่งสามารถปรับได้สองระดับเลยก็จะมีห้าร้อยสี่สิบกับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม สำหรับชาวเกษตรกรที่ต้องใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงข้างหลังนะครับที่จะมีการ หมุนปั่นนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว พี ที โอ ตัวนี้เลยนะครับที่จะช่วยในการทำงานของเราได้ มีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้นครับผมครับในส่วนถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับงานอะไหล่และบริการนะครับ ซึ่งสยามยนต์ของเราเนี่ยไม่ได้มีจำหน่ายแค่รถแทรกเตอร์อย่างเดียว มีทั้งศูนย์ซ่อมบริการและศูนย์อะไหล่นะครับ ที่ครบครันไปรับชมกันเลยครับ
ค่ะในส่วนของงานอะไหล่นะคะก็ทางเรานะคะจะมีอะไหล่เนาะสำหรับไว้บริการลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นอะไหล่รถแทรกเตอร์รถเกี่ยวรถขุดนะคะหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะลูกค้าท่านใดเนาะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเอ่ออะไหล่ชำรุดหรือมีความต้องการที่จะสั่งอะไหล่เปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่นะคะก็ทางเราก็มีไว้รองรับลูกค้าเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะคะจะขอส่งต่อตัวงานบริการเนาะเอ่อสำหรับลูกค้าที่อยากจะแจ้งซ่อม ตรวจเช็ครถแทรกเตอร์นะคะเดี๋ยวจะมีทีมช่างบริการเนาะแนะนำค่ะ
ครับผมในส่วนของงานบริการช่างบริการนะครับผมก็ช่างบริการนะครับผมก็รถส่งรถแทรกเตอร์คันใหม่เนาะก็จะมีการรับประกันให้นะครับผมอยู่ที่สองปีหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับผม ส่วนงานบริการเนี่ยจะมีทางช่างเข้าดูแลนะครับผมก็คือโครงการหนึ่งห้าสองคือรถครบหนึ่งเดือนแรกนะครับผมแล้วก็รถครบห้าเดือนรถครบ หนึ่งปีนะครับผมเป็นหนึ่งห้าสองนะครับผมแล้วก็จะมีโครงการคุ้มใจให้อีกสองครั้งนะครับผม ก็คือครั้งที่สี่และครั้งที่ห้านะครับผมแล้วก็ส่วนของที่ซ่อมนะครับผมก็อยู่ในระยะประกันมีทั้งระยะรับประกันแล้วก็พ้นระยะรับประกันนะครับผมจะมีทางช่างนะครับผม ส่วนของที่เป็นซ่อมในระยะรับประกันนะครับผมก็จะฟรีของพวกค่าแรงค่าเดินทางอยู่แล้วนะครับผม ส่วนหลังหมดหมดประกันไปนะครับผมก็จะมีโครงการให้อยู่ที่ Service Care นะครับผม Service Care ก็เราก็มีทางช่างเข้าไปบริการเหมือนกันนะครับผมก็จะมีอะไรนะครับผมส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการดูแลลูกค้านะครับผม
ครับผมสำหรับชาวเกษตรกรท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ คูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด SP รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ พร้อมฟรีอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ